ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ย ชื่อว่าไม่ใช่มิตรนะ เป็นอมิตร พระองค์ตรัสกับวัชชะว่าวัชชะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งคือ ทำอันตรายต่อบุญของทายก ทายกแปลว่าผู้ให้ ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก ปฏิคาหกหมายถึงผู้รับทาน และสาม ตัวเองก็ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว วัชชะ ผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งดังนี้แล พระสูตรนี้มาจากการที่มี ผู้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ให้ทานกับ ตนเองหรือพวกของตนเองเท่านั้น นะ อันเนี้ยพระองค์กล่าวจริงไหมก็มีคนมาถามพระศาสดา พระองค์กล่าวกับวัชชะต่อว่าวัชชะ เราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตาม ลงในหลุมน้ำครำหรือทางน้ำโสโครก ซึ่งมีสัตว์มีชีวิต เกิดอยู่ในนั้นด้วยคิดว่า สัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้ว เราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญ เพราะการทำแม้เช่นนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกันดังนี้ จะบอกว่าพระองค์สอนให้ทานกับ พวกของตัวเองเท่านั้นได้อย่างไร พระองค์ปฏิเสธว่าพระองค์ไม่เคยสอนอย่างนั้น พระองค์จึงบอกว่าเนี่ยแม้แต่คนเทเศษน้ำล้างหม้อน้ำล้างชามลงใน หลุมน้ำคลำหรือน้ำโสโครกเนี่ย ด้วยเจตนาที่อยากจะให้สัตว์เล็กๆเนี่ย นะ ได้อาศัยเลี้ยงชีวิตเนี่ย พระองค์บอกนั่นก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ยิ่งทำกับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยก็ยิ่งได้มากขึ้น พระองค์ตรัสว่าอีกอย่างหนึ่ง เรากล่าวว่าทานที่ให้แก่ผู้มีศีล เป็นทานมีผลมาก ทานที่ให้แก่ผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่ และผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้า ประกอบอยู่ด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าคือ ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา กามฉันทะก็หมายถึงความพอใจใน นะ ความคิดตริตรึกอันเกิดจากกามคุณทั้งห้า อันเกิดจากตาเห็นรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้มลิ้มรส นะ สัมผัสทางกาย เนี่ยห้าช่องทางเนี่ย แล้วเกิดการปรุงการแต่งขึ้นมานะมีความพอใจ ในความปรุงแต่งนั้น นะที่ผมเรียกว่าเป็นกามสังกัปปะ นะเมื่อเกิดความพอใจในการปรุงแต่งนั้นจะเรียกว่าสังกัปปราคะ และพระองค์บอกว่านั่นแหละคือกามที่แท้จริง ดังนั้นละกามฉันทะละพยาบาท นะพยาปาทวิตกก็ประกอบด้วยพยาปาทธาตุพยาปาทสัญญาพยาปาทสังกัปปะ นะละถีนมิทธะความหดหู่ความซึมเศร้า ละอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน ละวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย บุคคลผู้ที่ละองค์ห้านี้เนี่ย แล้วประกอบด้วยองค์ห้า คือประกอบด้วยกองศีลชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะชั้นอเสขะ เรากล่าวว่าทานที่ให้ในบุคคลผู้ละองค์ห้า และประกอบด้วยองค์ห้าด้วยอาการอย่างนี้มีผลมากดังนี้ นั่นก็คือคุณธรรมของ มนุษย์ผู้นั้นเนี่ย ก็มีผลต่อ อานิสงส์ที่มากหรือน้อย ดังนั้นพระองค์บอกว่าเนี่ยถ้าละองค์ห้าได้ประกอบด้วยองค์ห้าเนี่ย ทานที่ให้แก่ผู้มีศีลอย่างเนี้ยมีองค์ประกอบอย่างเนี้ยก็จะมีผลมาก ทานที่ให้กับผู้ทุศีลเนี่ย ก็จะไม่ได้ผลมากอย่างนี้ ถ้าเราลองดูข้อต่อไปที่พระองค์ตรัส เรื่องผลแห่งทาน ลักษณะของการให้ทานนั้น ก็มีอาการหลายแบบนะอันนี้พระองค์ก็จำแนกมาในยะหนึ่ง ข้าบดี บุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตาม แต่ให้ทานนั้น โดยไม่เคารพ ไม่ทำความนอบน้อมให้ ไม่ให้ด้วยมือตนเอง ให้ของที่เหลือ ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทาน ทานนั้นๆบังเกิดผลในตระกูลใดๆตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทานย่อมไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดี ย่อมไม่น้อมไป เพื่อบริโภคผ้าอย่างดี ย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภค ยานอย่างดี ย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภค กามคุณห้าอย่างดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้น คือบุตรภรรยา ทาส คนใช้คนทำงาน ก็ไม่เชื่อฟัง ไม่เงี่ยหูฟัง ส่งจิตไปที่อื่นเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ทั้งนี้เป็นเพราะ ผลแห่งกรรมที่ตนกระทำโดยไม่เคารพ อาการของการให้ทานเนี่ยนะ ให้โดยไม่เคารพ ไม่ทำความนอบน้อมไม่ให้ด้วยมือตนเอง นะ ให้ของที่เหลือไม่เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมให้ทานเนี่ย ก็มีผลกระทบทั้งสิ้นนะพระองค์ก็แจกแจง พระองค์ตรัสต่อว่าข้าบดี บุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม แต่ให้ทานนั้นโดยความเคารพ ทำความนอบน้อมให้ ให้ด้วยมือตนเอง ให้ของที่ไม่เหลือเชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทาน ทานนั้นๆบังเกิดผลในตระกูลใดๆ ในตระกูลนั้นๆจิตของผู้ให้ทาน ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภค ยานอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อบริโภค กามคุณห้าอย่างดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้น คือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงาน ก็เชื่อฟังดีเงี่ยหูฟัง ไม่ส่งจิตไปที่อื่น ข้อนั้นเพราะเหตุใด ทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรม ที่ตนกระทำโดยเคารพ ข้าบดี เรื่องเคยมีมาแล้ว พราหมณ์ชื่อเวลามะ พราหมณ์ผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือ ได้ให้ถาดทอง เต็มด้วยรูปิยะ 84,000 ถาด ถาดรูปิยะ เต็มด้วยทอง 84,000 ถาด ถาดสำริด เต็มด้วยเงิน 84,000 ถาด ให้ช้าง 84,000 เชือก มีเครื่องประดับล้วนเป็นทอง มีธงทองคลุมด้วยข่ายทอง ให้รถ 84,000 คัน หุ้มด้วยหนังราชสีห์หนังเสือโคร่งหนังเสือเหลือง ผ้ากำพลเหลือง มีเครื่องประดับล้วนเป็นทอง มีธงทองคลุมด้วยข่ายทอง ให้แม่โคนม 84,000 ตัว มีน้ำนมไหลสะดวก ให้ภาชนะเงินรองน้ำนม ให้หญิงสาว 84,000 คน ประดับด้วยแก้วมณีแก้วกุณฑล ให้บัลลังก์ 84,000 ที่ ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาว เครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด มีเครื่องลาดเพดานมีหมอนข้างแดงทั้งสอง ให้ผ้า 84,000 โกฏ เป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพรผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด จะป่วยกล่าวไปยายถึงข้าวน้ำของเคี้ยวของบริโภค เครื่องลูบไล้ที่นอนไหลไปเหมือนแม่น้ำข้าบดี ท่านพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้น ผู้อื่นไม่ใช่เวลามะพราหมณ์ ผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้น ข้าบดี แต่ท่านไม่ควรเห็นอย่างนี้ สมัยนั้นเราเป็นเวลามะพราหมณ์ เราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทาน ก็ในทานนั้น ไม่มีใครเป็นทักขิเนยบุคคล ใครๆ ไม่ชำระทักขิณานั้นให้หมดจด ข้าบดีบุคคลที่ ถวาย ให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ก็คือพระโสดาบัน นะผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่เวลามะพราหมณ์ให้แล้ว เราสังเกตดูนะพราหมณ์เวลามะนี่ให้เยอะมาก นะ แต่พระองค์บอกว่า ทานที่บุคคล ให้แก่ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเนี่ยคือโสดาบันเนี่ยผู้เดียวคนเดียวบริโภคเนี่ย มีผลมากกว่า ทานทั้งหมดที่เวลามะให้ในเวลานั้น ซึ่งเวลามะเนี่ยก็คือพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระเจ้าก็บอกพระองค์เนี่ยก็คือเวลามะพราหมณ์นี่แหละ ทานที่บุคคลถวายให้ สกทาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวาย ให้ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100ท่านบริโภค อันนี้เราก็สังเกตว่า พอคุณธรรมสูงขึ้นเนี่ยเป็นสกทาคามีเนี่ย ก็มากกว่า ทานที่เราให้ใน บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100ท่านนะ เท่ากับ100เท่าเลย นะ ให้สกทาคามีรูปเดียวเนี่ย นะ ได้มากกว่านะ ให้กับโสดาบัน100ท่านบริโภคอีก พระองค์ตรัสว่าทานที่บุคคลถวายในอนาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคล ถวายให้สกทาคามี100ท่านบริโภค พอคุณธรรมสูงขึ้นอีกก็อีก100เท่านะ ทานที่บุคคลถวายให้อรหันต์ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อนาคามี100ท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้ พระปัจเจกพุทธรูปเดียว บริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อรหันต์100รูปบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบริโภค มีผลมากกว่า ทานที่บุคคลถวายให้ พระปัจเจกพระเจ้า100รูปบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้ภิกขุสงฆ์ ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ บริโภค ดูลำดับของการให้ทานเนี่ยไล่มาจนถึง นะพระพุทธเจ้ามาจนถึง คณะสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นประมุข นะ นี่ก็มีผลมากกว่า ทั้งหมดเลยแล้วก็เทียบลงไปก็เป็นร้อยเท่าร้อยเท่าร้อยเท่านะ สูงขึ้นมาคืออะไรพระองค์บอกว่า ทานที่บุคคลสร้างวิหาร ถวายสงฆ์ผู้มาจากจตุรทิศ คือมาจากทิศทั้งสี่เนี่ย มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวาย ให้ภิกขุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค นั้นทานที่เรา ให้กับคณะสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขบริโภคเนี่ย นะ การสร้าง กุฏิวิหารเนี่ยเพื่อให้สงฆ์ในทิศทั้งสี่ได้ใช้เนี่ย มีอานิสงส์มากกว่าอีก นะ นี่ก็เป็นลำดับ นะ ของอานิสงส์ที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปตามลำดับที่พระองค์ได้ ตรัสเปรียบเทียบเอาไว้นะ แล้วจากนั้นที่มากกว่าก็จะมีเรื่องของการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ การรักษาศีล การเจริญเมตตาจิต แม้เพียงเวลาสูดดมของหอม และการเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือ นะ ก็ สูงสุดที่ ตัวอนิจจสัญญาชั่วเวลาลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้นะ แล้วอีกลักษณะหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าเป็นมหาทานเนี่ย ก็คือ เรื่องของ ศีลห้า เรื่องของศีลห้า นั้นพระองค์บอกว่าทานห้าประการนี้แลเป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณเนี่ยประเพณีเนี่ย เวลาเราจะสืบทอดประเพณีเนี่ยเราควรสืบทอดประเพณีคือ อริยประเพณีหรือพุทธประเพณีที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เนี่ย ประเพณีการรักษาศีลห้าประเพณีการไม่ฆ่าสัตว์ประเพณีการไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาเนี่ยนี่มันควรเป็นประเพณี เป็นประเพณีที่ยังความเจริญให้กับมหาชนหมู่ชนนั้นๆ และพระองค์ตรัสว่าอันนี้แหละเป็น มหาทาน นะ ชั้นเลิศเลยนะ เป็นทานลักษณะใดพระองค์บอกว่าเป็นอภัยทาน การให้อภัยอเวรทาน นะ การไม่ผูกเวรอภยาปชาทานการไม่พยาบาท แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นเราให้อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทานแก่สัตว์ทั้งหลาย มากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความ ไม่มีภัยไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณนี่คือผลที่เราจะได้ตอบสนองกลับมา พระผู้มีพระภาคทรงปริวิตก ขณะที่พระองค์ปริวิตกนั้นเนี่ย มารก็ได้ทราบปริวิตกของพระศาสดา ซึ่งเราจะเห็นว่า ความปริวิตกเนี่ย มันเป็นการใช้ระบบของสังคตะ ซึ่งระบบของสังคตะเนี่ย ก็ทำให้ผู้ที่ มี เจโตปริยญาณ หรือมี อิทธิปาฏิหาริย์ ใน แง่มุมต่างๆมีทิพยโสตมีจักขุอันเป็นทิพย์เนี่ย ได้เข้ามาล่วงรู้ในสิ่งเหล่านี้ได้ อย่างเสียงอันเป็นทิพย์ ที่ท้าวสักกะ นะ เปล่งออกมาพระศาสดาก็ได้ยินได้ พระศาสดาปริวิตกในใจ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ พวกที่มี เจโตปริยญาณ นะ ล่วงรู้วาระจิตคนก็สามารถที่จะ ดักรู้ได้อีกนะอันนี้ก็เป็นลักษณะตัวอย่างของมารที่เข้ามารู้ นะ แล้วก็พระผู้มีพระภาคก็ ไม่ได้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นตัวท่านของท่านอยู่แล้วเพราะทั้งระบบของสังคตะเนี่ย ไม่ใช่ตัวท่าน แต่ท่านต้องอยู่กับมัน นะ นี้ดูลักษณะของปริวิตกของพระศาสดาที่ วิตกขึ้นมานิดนึง แล้วมารได้จังหวะได้ช่องเนี่ยเข้ามาเปลย กับพระศาสดา พระศาสดาก็ เป็นเหตุได้บัญญัติต่อ เรื่องมีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกระท่อมอันเป็นป่าหิมวัน ในเขตแคว้นโกศล ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับทรงพักผ่อนอยู่ในที่ลับทรงปริวิตกว่า เราจะสามารถเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่ใช่ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำผู้อื่นให้เสื่อมเอง ไม่ใช้ให้เขาทำให้ผู้อื่นเสื่อม ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำผู้อื่น โศกเศร้าได้หรือไม่ แค่ปริวิตกขึ้นมานิดหนึ่ง ครั้งนั้นมารผู้มีบาปได้ทราบความปริวิตกแห่ง พระทัยของพระผู้มีพระภาคด้วยจิตแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วจึงกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า คือกราบทูลพระศาสดาว่าขอพระผู้มีพระภาคจงเสวยราชสมบัติเถิด พระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียนเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเองไม่ใช้ให้เขา ทำให้คนอื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเอง ไม่ทำผู้อื่นเศร้าโศก พระศาสดาบอกว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ท่านเห็นอะไรของเราทำไมจึงได้พูดกับเราอย่างนี้ว่า ขอพระผู้มีพระภาคจงเสวยราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยไม่เบียดเบียนเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเองไม่ใช้ให้ เขาทำผู้อื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำผู้อื่น เศร้าโศก มารกราบทูลว่าพระเจ้าข้าอิทธิบาททั้งสี่พระองค์ทรงบำเพ็ญให้เจริญกระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นวัตถุที่ตั้ง กระทำไม่หยุด สั่งสมปรารภด้วยดีแล้วพระเจ้าข้าก็เมื่อพระองค์ทรงพระประสงค์ ทรงอธิษฐานภูเขาหลวงชื่อหิมพานต์ให้เป็นทองคำล้วน ภูเขานั้นก็พึงเป็นทองคำล้วน มารอ้างผู้เจ้าเลยนะว่า ผู้เจ้าเนี่ยทรงอิทธิบาทมาอย่างดีเลยเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยนะ มีพุทธประสงค์อะไรเนี่ยได้หมดนะ แต่ก็ส่งไปในทางกามนะ ทางโภคทรัพย์ปัจจัย อย่างนี้ อย่างนั้น พระศาสดาตอบว่าอย่างไร พระองค์บอกว่า ภูเขาทองคำล้วนมีสีสุข ถึงสองเท่ายังไม่พอแก่บุคคลหนึ่ง บุคคลทราบดังนี้แล้วพึงประพฤติสงบ ผู้ใดได้เห็นทุกข์มีกามเป็นเหตุ แล้วไฉนผู้นั้นจะพึงน้อมใจไปในกามเล่า บุคคลทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้ว พึงศึกษาเพื่อกำจัดอุปธินั้นเสีย ก็เลยกล่าวถ้อยคำเป็นธรรมะ นะสอนมารไปอีกนะ ส่วนในสำนวนของฉบับมหาจุฬาก็บอกว่า ภูเขาทองคำล้วนทั้งลูกถึง2 เท่า ก็ยังไม่จุใจสำหรับบุคคลคนหนึ่ง นะ นั้นที่สุดของความอยากของคนเนี่ยไม่มีหรอก นะ คนเราเนี่ยจะหาที่สุดของความอยากความพอใจเนี่ยไม่ได้เลย มันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้น มีร้อยล้านก็อยากได้พันล้านอยากได้หมื่นล้านอยากได้แสนล้านนะ งั้นถ้าเราไม่ฝึกละความตระหนี่เนี่ย ตัณหาความอยากจะ แผ่ซ่านไป หาที่จบไม่ได้